เมื่อคืนโอเคมากเลยเนาะ แล้วนี่จะได้มาหาอีกรอบเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวเราไม่ได้มาหาแกแล้วนะ คืออะไรอ่ะ ก็ว่าจะมาหาครั้งสุดท้ายแล้วอ่ะ เอ้ยเราไม่เข้าใจว่ะ อันนี้ก็เป็นค่าห้องเดือนสุดท้ายนะ เอ้ยเราผิดอะไรวะ อันนี้เป็นค่ารถด้วย เฮ้ยแกไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ปะแล้ว safety car ที่ช่วยวันนั้นมันไม่เกี่ยวปะเราผิดอะไรอ่ะแกบอกเราดิเราผิดอะไรวะ ถ้าเราทำตัวงี่เง่าขนาดนั้นแกก็บอกแล้วเนี่ยว่า
คือเราจะแต่งงาน
นี่คือสาเหตุหลักใช่ปะ
ก็ไม่นานนี้แหละ เราผิดเองแหละ
คือเราจะอยู่กับความสัมพันธ์นี้ก็ไม่ได้ปะแล้วที่ทำมาทั้งหมดอ่ะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีเลยเหรอวะ
แกอย่างงี้เง่าได้ปะ
ไม่ต้องพูดแล้ว
น่ารำคาญจริงอ้าวอกหักเหรอพระเอก MV อะไดมอนด์เกตอะกินไง
ความสัมพันธ์มันคืออะไรอะ